สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอภูซาง ตามนโยบายหลักการขับเคลื่อนการดำเนินงานพะเยา สกรแห่งความสุข น่าอยู่ น่าดู น่าเรียนรู้ สกรระดับอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดกิจกรรม สกรส่งความสุข ตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง สู่สกรมีผลผู้คนรักกัน โดยนำผักสวนครัวปลอดสารพิษ ที่ได้ดำเนินการปลูกในแปลงสาธิตในพื้นที่ มอบแก่ส่วนราชการในพื้นที่อำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา คณะครูกศนตำบล ดำเนินการจัดกิจกรรมพบกลุ่ม จัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย ในทุกวันอังคาร พุธ และพฤหัส ครูอาสาสมัครกศนดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาผู้ไม่รู้หนังสือ โดยประกอบด้วยกิจกรรมการฝึกอ่านออกเสียง การฝึกเขียนพยัญชนะ และสะกดคำในภาษาไทย ดำเนินการประเมินคัดเลือกโครงงานของนักศึกษา สกรระดับตำบลทั้ง ห้า แห่ง มีเป้าหมายเพื่อให้นักศึกษาได้ศึกษาข้อมูลจากแหล่งความรู้ต่างๆด้วยตนเอง ได้แสดงออกถึงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รู้จักทำงานร่วมกับคนอื่น มีความรับผิดชอบ และเพื่อคัดเลือกโครงงานที่ดีที่สุด ไปแข่งขันต่อในระดับอำเภอ ภายใต้โครงการพัฒนาผู้เรียน สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยใช้โครงงานเป็นฐาน คณะครูร่วมกิจกรรม พี แอล ซี เรื่องถอดบทเรียนโครงงานนักศึกษา ซึ่งเป็นการเปิดพื้นที่ให้คณะครูทุกคนได้ร่วมแบ่งปันแนวคิด แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน พร้อมทั้งร่วมบอกปัญหาและอุปสรรคในการจัดกิจกรรมที่ผ่านมา เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาที่พบเจอและหาวิธีการใหม่ๆ ในการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง ดำเนินการจัดกิจกรรมมอบความสุขเนื่องในวันปีใหม่ ให้แก่นักศึกษาและผู้ใช้บริการทั่วไป อาทิ กิจกรรมอ่านดีมีอาชีพ จากการทำกิ๊บติดผมแฟนซี กิจกรรมหนังสือที่ชอบมอบให้อ่าน กิจกรรมแจกโปสการ์ดเนื่องในวันปีใหม่ และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านแหล่งการเรียนรู้และภูมิปัญญาอำเภอภูซาง คณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมการประชุมสกรระดับตำบลสัญจรครั้งที่หนึ่ง เพื่อกำหนดทิศทางการดำเนินงานตามจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ และหลักการขับเคลื่อนพะเยาสกรแห่งความสุข พร้อมกับร่วมกันสวอตวิเคราะห์ปัญหาขององค์กรในระดับอำเภอและระดับตำบล เพื่อเตรียมข้อมูลสำหรับการจัดแผนส่งเสริมการเรียนรู้ใหม่ จัดโครงการพัฒนาบุคลากร ด้านการจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ โดยได้รับเกียรติจากผอ.ณัชชาสอนสมฤทธิ์ ผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอแม่ริม เป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้ ในกิจกรรมการจัดทำแผนส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อเป็นทิศทางในการขับเคลื่อน การทำงานให้ตอบโจทย์นโยบายในทุกระดับ และสอดคล้องกับบริบทชุมชน สังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ร่วมกับคณะครูสกรระดับอำเภอปง เข้าร่วมงานเทศกาลตักบาตรสองแผ่นดินไทยลาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น อีกทั้งมีการนำนิทรรศการผลิตภัณฑ์ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนของสกรระดับอำเภอภูซางไปวางจำหน่าย